หลังจากที่ทำไป เป็นระยะเวลา1 เดือนนะครับ ผลที่ได้คือตามนี้เลย ปลวกมันเข้ามากิน แต่มันกินข้างในไงเราไม่รู้ไง พอเรารู้เสร็จเราก็ทำการมาทำวิธีการกำจัด สรุปก็คือได้ผลนะครับ ไม่กินไม่ลามแล้ว แล้วก็ไม่มีปลวกเข้ามาแล้วนะครับ วิธีการง่ายๆเลย ไปดูกัน เมื่อก่อนนะครับในป่าตรงนี้นะ จะมีจอมปลวกขนาดใหญ่นะ ขึ้นตรงเนี้ยเต็มเลยเนี่ย ใหญ่มาก ผมก็เลยทำวิธีการกำจัดปลวกไป สุดท้ายคืออะไร คือผมต้อง อาศัยปลวกนะครับ ผมจะทำ จุลินทรีย์จาวปลวกเนาะ น้ำหมักจาวปลวก ผมก็จัดปลวกไปแล้ว ไม่มีจาวปลวกมาทำจุลินทรีย์น้ำหมักจาวปลวก ผมก็เลยเลิกทำนะครับ สรุปก็คือเขาตายยกรังไปเลย ตายเกลี้ยงเลยครับ แต่ตอนนี้อาจจะมีหลงเหลือบ้างนะครับ มานะครับวันนี้มาดูวิธีการทำกัน ไม่ยากนะครับง่ายๆ ไปดู วัตถุดิบในการทำนะครับมีเท่านี้เอง อันนี้เป็นครีมนวดนะครับ ครีมนวดผม ผสม เซรั่ม แล้วก็ซันไลต์ มาผมจะมาอธิบายก่อน ตัวในครีมนวดผมเนี่ยโดยปกติของปลวกเนี่ย เขาจะตายได้ในต่อเมื่อที่ เรามีสารนะครับไป ควบ ผสมเข้ากับตัวของเขา แล้วจะทำให้ปลวก เกิดการคายน้ำในตัวเองออกมานะครับพอน้ำมันไม่สมดุลกับตัวปลวก ปลวกเขาก็จะตาย แล้วก็อีกตัวหนึ่ง คือ ตัวสารที่ ไปอุดตันระบบหายใจของปลวก ก็ทำให้ปลวกตายอีกได้ เหมือนกันนะครับ แต่เราจะทำยังไงให้สารที่เคลือบ ไปในตัวปลวกเวลาที่เราฉีด หรือเวลาที่เรารดราดไปใน จอมปลวก มันสามารถที่จะมีประสิทธิภาพ อยู่ได้ยาวนานมากขึ้น ทำให้ปลวกตัวอื่นเดินเข้ามาเหยียบ แล้วก็นำพาสารตัวนี้เข้าไปสู่ตัวนางพญาได้ นะครับ มา นี่ ส่วนผสมก็เป็นครีมนวดนะครับ กับน้ำยาล้างจาน เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ เพื่อนๆจะต้องมี อันนี้สเปรย์ นะครับกระบอกฉีดฟอกกี้นะครับ ไว้ฉีดในตัวที่เราเห็นนะครับปลวกที่เราเห็น เราสามารถที่จะแงะงัด เปิดออกมาเพื่อที่จะฉีดโดนตัวเขาได้ อันนี้เป็น สลิง ในซอกวงกบซอกหน้าต่างที่ปลวกมันเข้าไป เราไม่อยากจะแกะ ออกมาเราก็แค่เจาะให้เป็นรูนะครับ แล้วเราก็ฉีด สารเราเข้าไป ฉีดเข้าไปในรู ทำให้ปลวกตายเหมือนกันนะครับ ผมจะใช้อัตราส่วนในการทำคือน้ำ1 ลิตรนะครับ น้ำ1 ลิตร เพราะว่าสเปรย์ของผม มี1 ลิตรเนาะ มาเริ่มทำกันเลย ใช้ครีมนวดผมนะครับ1 ช้อนโต๊ะ หรือจะใช้เยอะกว่านี้ก็ได้นะ ผมแอบแม่บ้านมา ใช้เยอะจะโดนด่า อ่ะ ละลายเข้าไป โดยในตัวครีมนวดผมนะเขาจะมี มันนะครับ เขาจะมีมัน เรียกว่าไขมันเนาะ ตัวสไลด์จะเป็นตัวไปแตกไขมัน ในครีมนวดผมนะครับ ทำการคนให้เข้ากัน หรือไม่เพื่อนๆถ้าไม่อยากผสมแบบนี้นะ ให้เพื่อนๆเทใส่ในขวดสเปรย์ก็ได้เลยนะ นี่นะ ขวดสเปรย์อย่างนี้ก็ได้นะ แต่ผมจะทำให้มันเห็นภาพชัดไง เพื่อนๆเทในขวดสเปรย์อย่างนี้แล้วก็ใส่ส่วนผสมเข้าไป แล้วทำการปิดฝาแล้วเขย่าเลยนะครับมันจะแตกตัวง่ายกว่า อันนี้ผมทำให้ดูให้เห็นภาพเนาะ แต่สุดท้ายผมก็เทใส่ขวดสเปรย์เขย่าเหมือนเดิมแหละ เนี่ยเห็นไหมถ้า ครีมนวดผมเราไม่มีสไลด์เข้าไปช่วยเนี่ยเขาจะไม่ละลายตัวนะ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะทีนี้ก็เทใส่ขวดสเปรย์ฟอกกี้ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกอีกสูตรหนึ่งนะครับวิธีการ รดราดนะครับ สูตรที่ผมทำแล้วจอมปลวกหายไปทั้งรังเลย แล้วก็เพื่อนทำการปิดฝานะครับ ฝาแล้วก็เขย่าให้เขา เข้าที่ สูตรเนี้ย เราจะนำไปฉีดในตัวปลวกนะครับ มาดูอีกตัวหนึ่ง วิธีนี้เป็นวิธีการที่จะรดราดนะครับเราใช้กับบัว เทรดได้เลยนะครับ มาผมเอาอันเก่านี่แหละเหลือนิดนึง นะครับจะได้เห็นภาพกันชัดๆ สำหรับการรดราดเพื่อนๆไม่ต้องกังวลถึงเรื่องตัวผสมตัวนี้นะ ชุดนี้นะชุดผสม เพื่อนๆให้คิดว่าน้ำปริมาณ7 ลิตรนะครับใช้ ครีมนวดผมตัวนี้นะ ปริมาณ2ช้อนนะครับ แล้วก็ซันไลต์อีก1ช้อนโต๊ะ มาผสมเลย2ช้อนนะครับ แล้วก็ซันไลต์1ช้อนโต๊ะ ถ้าใครไม่มีครีมนวดผมนะครับ ต้องการที่จะ กำจัดเขา ให้ตายแบบพื้นราบนะ ที่เปิดมาเสร็จแล้วก็เจอใช่ไหม เปิดมาเสร็จแล้วก็เจอ ไม่ต้องใช้ครีมนวดผมนะครับใช้เพียงแค่ซันไลต์นะครับ นี่ก็เทไป อันนี้สลิง แล้วก็สามารถดูดนะครับ แล้วก็ไปฉีดตาม จุดที่ปลวก มันอยู่ตามซอกประตู ตาม อะไรที่เราไม่อยากแกะให้มันพังเนาะเราสามารถเจาะเอาสลิงนะครับเจาะแทงแล้วก็ฉีด เข้าไปเลยนะครับ ต่อไปก็เราเทใส่บัว น้ำ เราเติมน้ำก่อน ฮีโร่เติมน้ำได้ในปริมาณ7 ลิตรเรียบร้อยนะครับ ก็ทำการเท อันนี้ จอมปลวกตัวใหญ่ผมไม่มีนะ แต่ผมจะทำให้เพื่อนๆดูนะครับ ถ้าใครมีจอมปลวกที่มันใหญ่ๆนะ ทำสูตรนี้ไปอ่ะ รับรองได้ใจหายนะครับ <laughs> เจ๊งนะครับปลวก ตายหมดนะครับตายยกรังตายยกจอมปลวกเลยแหละ แต่ก็ต้องอยู่ที่ความใหญ่ของจอมปลวกเลยนะครับ แต่ของฮีโร่เนี่ยประมาณท่อนี่แหละ จอมปลวกนะครับ ฮีโร่ก็เทไป บัวนี่แหละ เจาะรูแล้วก็เทไปนะครับ ร้างเลย สุดท้ายฮีโร่ก็ไม่มีจาวปลวกมาทำจุลินทรีย์จาวปลวกนะครับ ก็เลยโอ้ ได้อย่างเสียอย่างเนาะ โอเคนะครับ ต่อไปเราก็ไปรดราดได้เลยไป เจอตัวละ เจอตัวปลวกละ ทำการฉีดเข้าไปเลยครับ ต้องบอกไว้เลยว่าสูตรนี้นะครับ เขาจะไม่ตายในทันทีนะ แล้วเขายังมีเวลาที่จะ เดินเข้าไปหานางพญาได้ นี่นะครับ เห็นไหม เขายังมีเวลาเดินไปหานางพญาได้ เพราะฉะนั้นสูตรเราเนี่ย มันจะเข้าไปถึงในตัวนางพญานะ นี่ เจอตัวแล้ว ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ เพื่อนๆเทไปเลย เราเห็นตัวแบบเมื่อกี้แล้วใช่ไหมรู้ว่าเขาอยู่ตรงนี้แล้วใช่ไหม เราเทไปเลยครับ ราดไปอย่างนี้เลย รับรองครับเจ๊งครับ ปลวก พวกที่เขายังอยู่นะ เห็นไหมครับสูตรของเรา ไม่ได้โดนตัวแล้วตายทันทีนะครับ โดนตัวแล้วเขายังสามารถที่จะ เดินไปหา นางพญาได้ เนี่ย เขาจะเดินคลานไปหากลับเข้าสู่รังของเขานะครับ แล้วก็นำ สารของเราเนี่ย ไปฝากนางพญาด้วย สุดท้ายนางพญาก็เจ๊งนะครับตายนะครับ เนี่ย ดูมดแมลงหนีหมดเลย เนาะ นี่ เรียบร้อย สำหรับตามประตูวงกบใช่ไหมเราก็ไปเจาะนะครับ เจาะรูแล้วก็ดูดน้ำยาเราเข้าไปแล้วก็ฉีดเข้าไป ข้างใน ฉีดเข้าไป ทิ้งไว้สักเพื่อนๆสังเกตอาการหรือว่าเพื่อนๆเอาหูฟังดูก็ได้นะครับ ปลวกเขาจะเงียบเสียงลงนะครับถ้าเราได้ยินเสียงว่าเขากัดกินนะ ทิ้งไว้สัก ก็รอระยะเวลานี่แหละนะครับไม่มีอะไรหรอก ยังไงก็ตายนะครับไม่เหลือ แน่นอน 100% นะครับ โอเคนะครับวันนี้ฮีโร่ก็ มาฝากคลิป เคล็ดลับดีๆนะครับมาฝากเพื่อนกัน กับเจ้าสองตัวนี้เลย ตัวฉกาจ นะครับ หวังว่าทุกคน จะนำคลิปของฮีโร่ไปใช้แล้วก็เกิดประโยชน์นะครับ ถ้าเกิดประโยชน์ยังไงนะครับก็สามารถคอมเมนต์ให้กับฮีโร่ด้วยนะครับหรือว่า ชาวเกษตรของพวกเราเนาะพวกเราชาวเกษตรนะครับถ้าคิดว่า คลิปของฮีโร่มีประโยชน์ก็แชร์นะครับแชร์ไปเพื่อเป็นประโยชน์กับคนที่ยังไม่ดูคลิปนี้เนาะ วันนี้ฮีโร่ขอตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับปลูกผักต่อกันละฮ่าฮ่า